สวัสดีครับ ศูนย์การเรียนรู้ สวนผักหวานป่า ผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับผักหวานป่าแก่นักเรียนโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ประจำปี 2565 นะครับ นักเรียนเหล่านี้ก็จะเข้ามาศึกษาดูงานเป็นประจำสลับหมุนเวียนกันไปในแต่ละปีนะฮะให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักหวานป่าทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่เริ่มการนำพันธุ์มานะฮะมาเพาะมาขยายพันธุ์ และได้มีโอกาสต้อนรับคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในวันเดียวกันนะครับ ก็ได้เข้ามาศึกษาดูงานด้วย ทางสวนได้ให้ความรู้แก่นักเรียน ที่เข้ามาศึกษา ได้ศึกษาค้นคว้าแล้วก็ตอบคำถามซักถามให้ความรู้เกี่ยวกับผักหวานป่าทุกเรื่องที่นักเรียนอยากทราบเพื่อนำไปเสนอผลงานนี้เป็นโปรเจกต์แก่อาจารย์นะครับ ทางสวนได้เข้าพาชมนะครับ การปลูกผักหวานป่าด้วยการปฏิบัติจริง และมีตัวอย่างให้เห็นชัดเจน และในขณะเดียวกันคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งได้มาปักหลักทำการวิจัย ศึกษาความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของผักหวานป่าในพื้นที่สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะฮะก็ได้เข้ามาศึกษาค้นคว้าทดลอง นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางสวนได้ให้ความรู้แก่เยาวชน และก็นิสิตนักศึกษา ซึ่งต่อไปในอนาคตนะครับ จะเป็นกำลังของประเทศชาติได้เป็นอย่างดี สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่นะฮะสถาบันต่างๆ ได้ให้เกียรติและก็มอบความไว้วางใจให้ทางสวนนะครับ ให้ความรู้เนื่องจากสวนเราเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ เป็นศูนย์การเรียนรู้ ที่ได้รับการแต่งตั้งจากทางราชการ ให้บริการแก่พี่น้อง แก่สถาบัน แก่นักเรียนนักศึกษาทุกระดับ แก่ชุมชนนะครับ เทศบาล อบต.และก็กลุ่มต่างๆได้เข้ามาศึกษาดูงานกันเป็นประจำทุกปีนะครับ สวัสดีครับ